นี่ประกันไม่มีรั่วเลยนะ
สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชม เดินสายน้ำหยดข้าวโพดหวานนะครับ อันนี้ก็รีไซเคิลนะครับ เอาสายเก่ากลับมาใช้ใหม่นะครับหลังจากที่ อยู่ในโลกลมมานานนะครับ เพิ่งใช้ได้ไปรอบเดียวเดี๋ยว รอบนี้ลองเอาออกมาใช้ดูว่าจะรั่วเยอะรั่วน้อยขนาดไหนนะครับ เป็นการประหยัดต้นทุนนะครับ เมื่อก่อนที่เคยทำคลิปไปตอนที่เก็บสายแล้วก็ขี้สายออกก็จะเป็น โลตัว C นะครับเป็นโลตัว C โลแบบโลพับ เขาเรียกตัว C นะครับอันนี้เป็นโลกลมเก็บคนละอย่างนะครับ นี่วางเสร็จแล้ว ข้าวโพดก็อยู่ซ้ายขวานะครับร่องคู่เหมือนเดิมครับ ระยะ40ระยะห่างตรงนี้ก็จะห่างหน่อยเพราะว่าเป็นข้าวโพดหวานนะครับ นี่ครับดึงก็ดึงหัวท้ายให้ตรงกลางแล้วก็ได้เลยตรงไหนรั่วนิดรั่วหน่อย ก็ซื้อข้อต่อมาปะเอานะครับต่อเอา ก็เป็นการประหยัดต้นทุนไปอีกในระดับหนึ่งนะครับ ดึงหัวท้าย นี่ก็เดี๋ยวกัดสายหัวครับ กัดกัดกัดยาวเลย ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปเพราะว่าเป็นหวัดนะครับเสียงไม่ดีนะครับ อูอูอีอีหน่อยนะครับคลิปนี้ นี่ครับเราก็ทำโลสร้างมาแล้วก็เวลาเก็บก็ม้วนเก็บเหมือนเดิมนะครับ เอาออกยังไงก็เก็บอย่างนั้นเลยครับ นี่ก็จะหมดมันตอนเก็บเก็บทีละ2เส้นนะครับตอนออกก็ต้องออกทีละ2เส้นเหมือนกันนะครับ ตอนเก็บเราก็ใช้รถเก็บนะครับ ใช้จุดกับเครื่องมาปั่น PTO แล้วก็มียอยปั่นตรงนี้เหมือนรถโม่มันนะครับ สายก็เป็นสายระยะ20เซนซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรมาก ถ้ามันตันก็เราก็ เอาเข็มเดินทิ่มเอานะครับ วิธีการประยุกต์แล้วก็ประหยัดนะครับ ใช้ในสักรุ่น2รุ่นก็จะคุ้มค่าแล้วครับ แปลงข้าวโพดฟากนั้นที่เคยรีวิวไปก็ใช้รอบ2แล้ว มีเครื่องกรองช่วย เนี่ยเราก็จับให้มันตรงแล้วก็วางในร่องครับ จัดสายได้ไวนะครับแบบนี้ มัวไล่ร่องทีละร่องมันก็จะช้าแล้วจัดแบบนี้ไปเลยน้ำเข้าปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ ถ้าสายหนักแล้วก็จะยกไม่ขึ้นแล้วครับอย่างนี้ ถึงหัวร่องก็ตัดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเจมส์อัดสดด้วยนะครับ ถ้าชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ ก็จะมีอัพอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าช่วงไหนไม่อัพก็แสดงว่ายุ่งอยู่หรือไม่ค่อยสบายนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา สามารถทำตามได้ เลียนแบบได้นะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ